เช็คยอดวิว หลังค่ายต้นสังกัดปล่อยคลิปเต้นไฮคีล่าสุด ยังคงเป็นดราม่าที่ร้อนระอุมาอยู่เสมอตั้งแต่ต้นสัปดาห์สำหรับการเปิดตัววงไฮคีศิลปินใหม่ของค่าย GLG หรือ GrandLineGroup นั่นเอง ที่ประกอบด้วยสมาชิกสาวไทยอย่างศีตลา หรือลูกหนังศีตลา วงกระจ่างนั่นเอง ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของตั้ว ศรัณยูวงกระจ่าง โดยเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม หกสิบสี่ ที่ผ่านมา YouTube ของค่ายต้นสังกัดอย่าง GLG ได้ปล่อยคลิปเต้นของทั้งสี่สาวออกมา มีความยาวประมาณ หนึ่งจุดสามสอง นาที ซึ่งยอดการเข้าชมในตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยแปดสิบเอ็ด วิว และคอมเมนต์ของแฟนคลับที่ยังคงยืนยันว่าจะสนับสนุนเพียง สาม คนเท่านั้นค่ะ ก่อนหน้านี้ทางค่ายต้นสังกัดได้ออกมาแถลงข้อความว่า สวัสดีนี่คือ GLG GrandLineGroup บริษัทต้นสังกัดของวงไฮคี พวกเรา GLG อยากจะส่งคำขอโทษอย่างสุดซึ้งต่อทุกๆคนที่ได้รับความเจ็บปวดจากเหตุการณ์นี้ เราหวังอย่างยิ่งว่าจะเกิดสันติภาพและความสุขในประเทศไทย พวกเราระมัดระวังเกี่ยวกับการตอบสนองกับประเด็นที่ถูกหยิบยกขึ้นมา หนึ่งในสมาชิกวงไฮคีของเราศีตลา รวมไปถึงบิดาที่เสียชีวิตไปแล้วของเธอ ขณะที่เราต้องพิจารณาถึงประวัติศาสตร์ การเมือง เศรษฐกิจ และบริบททางสังคม และ background ของประเทศไทย เพื่อที่จะเข้าใจถึงประเด็นและสถานการณ์ ตั้งแต่แรกเริ่มที่เราได้รับรู้ถึงความกังวล เป็นห่วงจากพลเมืองชาวไทย เราได้พิจารณาเรื่องดังกล่าวที่เกี่ยวข้องกับศีตลา และการกระทำของบิดาของเธออย่างถี่ถ้วน วิธีการเลี้ยงดูเธอขึ้นมาในฐานะเยาวชน และจนกระทั่งในเวลานี้ที่เธอเริ่มต้นเป็นวัยผู้ใหญ่ เราได้ไปสู่ถึงบทสรุปว่าเราไม่สามารถที่จะนำศีตลามารับผิดชอบกับสิ่งที่พ่อของเธอตัดสินใจ และกระทำในอดีตได้ และนั่นเป็นสิ่งที่นอกเหนือความผิดชอบของเธอ ด้วยหลักการนี้เราได้ตัดสินใจที่จะไม่เปลี่ยนแปลงสมาชิกของวง เราต้องการที่จะเน้นย้ำว่าการตัดสินใจกล่าวถึงพ่อของเธอ ในฐานะแบบอย่างของศีตลา นั้นหมายความถึงบทบาทในฐานะหัวหน้าครอบครัว นักแสดงและผู้กำกับ ไม่เกี่ยวข้องกับแนวคิดทางการเมือง และการกระทำของพ่อ ศีตลาในเวลานี้เธอรู้สึกเสียใจและเจ็บปวดกับเสียงเรียกร้องที่ขยายวงขึ้นในประเทศบ้านเกิด เรื่องนี้ทำให้เธอได้เรียนรู้และเข้าใจความเป็นจริงในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นสำหรับศีตลาที่เรารู้จักเป็นคนสุภาพและทำงานหนัก เธอภูมิใจในประเทศไทยที่เป็นประเทศบ้านเกิด ให้คุณค่าอย่างแท้จริงและรักวัฒนธรรม มรดกทางประวัติศาสตร์ และผู้คนในประเทศไทย เธอบอกเสมอว่าหนึ่งในเป้าหมายและความฝันของเธอ คือการนำความภาคภูมิใจและส่งต่อความอบอุ่นที่เธอได้รับจากคนไทยนั่นเอง หากเพื่อนๆชอบข่าวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ